เป้าหมายการเรียนรู้ของเราในวันนี้ คือการเรียนรู้วิธีการปกป้องพืชผักสวนครัวของเราจากศัตรูพืช โดยไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีอันตราย แต่ใช้สมุนไพรจากธรรมชาติที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ย้อนกลับไปในอดีต บรรพบุรุษของเราก็ใช้ภูมิปัญญาจากธรรมชาติในการดูแลพืชผัก ไม่ว่าจะเป็นการใช้สมุนไพรไล่แมลง หรือการปลูกพืชแบบผสมผสาน ภูมิปัญญาเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ได้ผลผลิตที่ปลอดภัย แต่ยังเป็นการรักษาสมดุลของระบบนิเวศอีกด้วยค่ะ และในยุคปัจจุบันที่ผู้คนหันมาใส่ใจสุขภาพและสิ่งแวดล้อมมากขึ้น การใช้สมุนไพรไล่แมลงจึงกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเนื้อหาหลักใน สาม จุดย่อยที่น่าสนใจกันค่ะ จุดที่ หนึ่ง ทำไมต้องใช้สมุนไพรไล่แมลง สารเคมีกำจัดศัตรูพืชอาจจะเห็นผลเร็ว แต่ก็มาพร้อมกับอันตรายทั้งต่อตัวเรา ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม สารเคมีเหล่านี้อาจตกค้างในพืชผักที่เรากิน ทำลายแมลงที่เป็นประโยชน์ต่อระบบนิเวศ และปนเปื้อนในดินและน้ำ แต่สมุนไพรไล่แมลงนั้นแตกต่างออกไปค่ะ เพราะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ปลอดภัย และไม่ทิ้งสารตกค้าง จุดที่ สอง สมุนไพรไล่แมลงยอดนิยมและวิธีใช้ มีสมุนไพรหลายชนิดที่มีคุณสมบัติในการไล่แมลงได้ดีเยี่ยม ยกตัวอย่างเช่น ตะไคร้หอมที่มีกลิ่นฉุนที่แมลงไม่ชอบ เราสามารถนำตะไคร้หอมมาปลูกรอบแปลงผัก หรือนำมาสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยฉีดพ่นก็ได้ นอกจากนี้ยังมีสะเดาที่มีสารอะซาดิแรคติน ซึ่งเป็นสารที่สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของแมลงได้ เราสามารถนำเมล็ดสะเดามาบดแล้วแช่น้ำ จากนั้นนำน้ำสะเดาไปฉีดพ่น หรือจะใช้ใบสะเดาหมักเป็นปุ๋ยก็ได้ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือดาวเรืองที่มีกลิ่นเฉพาะตัวที่ช่วยไล่แมลงได้ เราสามารถปลูกดาวเรืองแซมในแปลงผัก เพื่อป้องกันแมลงไม่ให้เข้ามาทำลายพืชผักของเราได้ จุดที่ สาม เคล็ดลับเพิ่มเติมและข้อควรระวัง การใช้สมุนไพรไล่แมลงอาจไม่ได้เห็นผลทันทีทันใดเหมือนสารเคมี แต่ต้องใช้เวลาและความสม่ำเสมอในการดูแล นอกจากนี้เราควรทดลองใช้สมุนไพรในปริมาณน้อยก่อน เพื่อดูว่าพืชผักของเราตอบสนองอย่างไร และที่สำคัญคือ ควรเลือกใช้สมุนไพรที่เหมาะสมกับชนิดของแมลงที่เราต้องการกำจัด ลองนึกภาพว่าเราเดินเข้าไปในสวนครัวที่เต็มไปด้วยพืชผักสีเขียวสดใส ไม่มีร่องรอยของการถูกแมลงกัดกิน เพราะเราได้ใช้สมุนไพรจากธรรมชาติในการปกป้องพืชผักของเรา พืชผักที่เราปลูกเองกับมือ ปลอดภัย ไร้สารพิษ และเต็มไปด้วยคุณค่าทางอาหาร นี่คือความสุขของการทำเกษตรอินทรีย์อย่างแท้จริงค่ะ การใช้สมุนไพรไล่แมลงไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่เราเรียนรู้และทำความเข้าใจในคุณสมบัติของสมุนไพรแต่ละชนิด และนำมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับพืชผักของเรา เราก็สามารถสร้างสวนครัวที่ปลอดภัยและยั่งยืนได้ค่ะ ขอให้สนุกกับการปลูกผักนะคะ และอย่าลืมว่าธรรมชาติคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเราเสมอค่ะ